ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map The Strongest Battlegrounds นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นก็เล่นต่อสู้นะครับ เป็น map ที่เกี่ยวกับต่อสู้ใครเคยเล่นมั่ง ที่ map เอาทำผมมือถือผมแหลกเลยอ่ะเออ ซึ่งอาจจะสงสัยนะผมเอาผ้าคลุมอันนี้มาจากไหน นี่ฮะเป็นของแต่งตัวนะ ไม่ได้บวกอะไรนี่ หมวกกริดน่าจะใช่นะ เวลาทุกคนจะได้นะต้องไปเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่ม ก็ตามชื่อทุกคนลองออกไปดูได้นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกีนอตนะครับกีนอตเอ้ยเจนอตเออ โอเค เดี๋ยวเราก็จะวันนี้เราจะมาเล่นจีนอตนะ ตามน้ำเจ็ด เดี๋ยวเบาเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงช็อต ขออนุญาตเบาเสียงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ บิ๊กช็อกเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโดนต่อย เงา โอ้เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ไม่นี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 ่มันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนต่อยโอ๊ย ผมสู้ไม่ค่อยเก่ง ก็พอต่อสู้ได้อยู่ โอ้ย ผมลืมป้องกัน ลืมป้องกัน เฮ้ยเพื่อนผมมาเล่นด้วยเนี่ย เดี๋ยวเอาผมจะกด skill ทำไม ไปก่อนไปก่อน เอ้ย โอ้ยโดนขัง โอ้ยเวียนหัว ตายเลยอย่างเงี้ย ช่วงนี้อาจจะเป็นหวัดนะครับ เฮ้ยโกโจ ไม่ใช่ โกคูเออ ไป นี่ เออ อุ้ย เดี๋ยวผมจะกดโหมดเอาพุทพลังงานสูงสุดนะเดี๋ยว แต่ต้องรอมันเต็มก่อน ด้วยการเต็มก็ไม่ง่ายครับ ตีศัตรูไปเรื่อยๆนะ มันจะเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเพิ่มขึ้นไม่ได้กด มันจะโหดขึ้น โอ๊ย ป้องกันป้องกันก่อน ปัง โอ้ยไม่โดน เอ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้ อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย ผมว่าผมเล่นเป็นกาโร่ดีกว่า มันตีง่ายนะ ผมจะเล่นเป็นไซตามะ
Mẹ cuộc đời, địt con mẹ cuộc đời.
<laughs> อะไรอะกี้ ได้ยินเสียง มันมีตั้งไอ้นี่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ตั้งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เมื่อกี้มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ไม่หรอก มันไม่ได้มีคำหยาบนะครับเมื่อกี้ มาผมเล่นไซตามะดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา เอา กาโร่กาโร่ดีนะ กาโร่มันโกงมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเล่นไซตามะนะ เพราะไซตามะมันดี ใหญ่ๆ เอ้ย ไม่ อย่าต่อยผม ไปแล้ว เกมนี้ผมจะไปจำ เอาเข้าใจของหนักละเอาไม่ต่อยไม่โดน ยือตุ้ม อย่าพี่ ตุ้มกับทุ่ม เอาเลย โอ้ยแม่งกาโร่ไม่ค่อยเก่ง คนนี้เลือดน้อยคนนี้เลือดน้อยโอ๊ย เฮ้ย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  ใจเย็นพี่ โอ๊ยลากไปไหนเนี่ย นี่อยู่นี่ เรายิงนี่นะ โอ้ ด้วย โอ้หนูทายอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนนะ แล้วมันตัวอะไรดีอะที่โหดที่มันจะรู้สึกโหดกว่ากาโร่ เล่นเลย ใส่ตามะดีกว่า โหมดจริงจังมันเท่อะ แต่มันอาจจะตียากตีไม่ค่อยโดน โอ้ผมว่าย้ายเซิร์ฟดีไหมดูเซิร์ฟนี้ โอ้ยผมว่าย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับขออนุญาตตัดต่อนะ โอเคมาแล้วนะครับผมย้ายเซิร์ฟมา มาเล่นต่อ เฮ้ยปีศาจปูเกิด ปูยักษ์เกิดปีศาจปูยักษ์เกิด ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไซตามะ <laughs> ฮีโร่ฮันเตอร์นี่ กาโร่ เล่นกาโร่เฮ้ยปีศาจปู แต่ว่าผมไม่สู้มันนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ ไม่ใช่นะ เดี๋ยว จริงๆผมอยากเป็นกระบองเหล็กนะแต่ว่า ไม่เอาละ โดนต่อย <coughs> ไม่ใช่โดนฟัน ช่วยผมด้วยทุกคน โอ้โหโดนฟันคอเต็มๆ เฮ้ยต่อยเข้าได้ไง มันโหด โหดนะเอ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มันตี ไปดีกว่า ฟันไปเพื่อน ไปสิวิ่ง ไว้ไม่โดน <laughs> แหละจะเป็นเขียงหมูไปแล้ว ผมต่อสู้ไม่ค่อยเก่ง ว่า เนี่ย รู้สึกอันนี้มันค่อยมันโหดละ มันฟัน โอ้ อะไรดีเนี่ยโกคูไม่เกิดเหรอ เซิร์ฟนี้ โอ๊ะ ขอโทษครับหลวงพี่ เฮ้ย มังโดเลเซอร์ โอ้โห อยู่ด้วย ดูโอ้ สุดยอด โอ้ยเซ็นไม่ได้ เน็ตค้าง โอ้ยโหดไปไหนพี่ อ๋อทำไมมัน reset ไม่ได้ ใครก็ได้ต่อยผมหน่อยผมอยาก reset อะ อ๋อนี่ไงได้แล้ว โอเค เล่นเป็นไซตามะเลย เดี๋ยวมัน combo ไม่ค่อยโดน ประเด็น ไม่มีนี่อะไรเกิดเลยนี่ อะไรเพื่อน เบคอนชื่อ โอ้ยไม่มีโกคูเกิดเลยเหรอ มาปกติ <coughs> ไม่มีตัวอะไรมาให้เราเลย เลยคนนี้เลือดน้อย แต่อย่าไปดูกับเขาเลย ฟันแหลก นั่นไงเกิดแล้ว มีคนไปจอง นี่ได้แล้ว ตายเลยแล้วตายแล้วเหรอ แป๊บเดียวตายแล้วอ่ะ เฮ้ย อัปเปอร์คัตโอ๊ย มาต่อเนื่อง กระโดดเพื่อน เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า ฟันไป หน้าเหมาะสมมาก เดี๋ยวเจอนะเดี๋ยวเจอหมดจริงจังเดี๋ยวต้องรอนะ โอ้โหฟันแหลกเลยอ่ะที่ดูดิ แล้วใครเนี่ยนุ๊บ โอ้ยกระตุก เดี๋ยวหมดจริงจังผมก็จะเต็มนะ โดนตีตีไม่รู้อะไรเลย โอ้ย ก็มายุ่งกับเราโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไร ผิด กับเขาเลย เออสวยคาง โอ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยโดนพายุ วิหมดจริงจังก็จะเต็มแล้ว ต่อยหน่อยขอต่อยหน่อย โอ๊ย อัปเปอร์คัต เฮ้ย โอ้ my god เออโดนฟัน เฮ้ย เกิดใกล้ด้วยเดี๋ยวคอนว่าไงเพื่อน จะโหดไปไหนพี่ ต่อยหน่อยโอ๊ยตัวอะไรเนี่ย หลบไปดิเพื่อน เฮ้ยใกล้จะเต็มแล้วทุกคน อันนี้ใกล้จะโอ้ใกล้จะเต็มแล้วเออ โดนทันจิโร่ฟันโอ้โห โดนทันจิโร่ฟัน ยิงกาย ฟันเลยพี่เออ นี่เต็มแล้วทุกคนมา เดี๋ยวต้องหาเหยื่อสักคนเอาอีกแล้วเหรอ เอากดนะ กดนะกดนะ กดนะ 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 อ้าวไม่ได้โอ้โห อะไรเนี่ยไม่ได้อะโอ้โห ต้องเก็บใหม่อีกแล้ว โอ้ยผมเกี่ยวอะไรด้วย ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มันเสียคางไปแล้ว เอาอีกแล้ว คอขาดเลย ทีนี้อาจจะนานนะคะโอ้ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวคนเมื่อกี้ก็มาฟันผมอีก โดยที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิด เอ้ย คนนี้อีกแล้ว ทำไมทำไม ทำไมทำไม เออ น้องขัง เรียบร้อยน็อก <coughs> น้องติดอะไรอ่ะ มันอะไรกำแพงล่องหนเหรอเมื่อกี้ โอ้โห เอาอีกแล้วโอ้โหยังไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย อยู่ดีๆก็มาต่อยโอ้โห เอาแล้ว มีคนแปลงร่างเลย มาอีกแล้วอ่ะ ต่อยไปเลย โอ้ย ครับ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมตัดต่อไปนะตอนที่ไอ้นี่ <coughs> หมดจริงจังก็จะเต็มแล้วนะมา ใกล้ละ นิดเดียวเท่านั้น ต่อยไปต่อยโกคูปึ้ง ว่าทำไมกระเด็นไปไกลยัง ฮัปเปอร์ขาตุ่ม แล้วก็พัก ตุ่ม <laughs> ขอโทษขอโทษ มา จังหวะนั้นสวย มา ทำไมไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมตัดต่อนะครับ โอเค โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้โหมดจริงจังผมก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ มา อุ้ย จะมีใครสนใจผมไหม ผมจะยืนอยู่นิ่งๆนะครับ จะมีใครเอ่ย จะมีใครเอ่ย จะมีใครมาสนใจผมไหม ไปดูสนามจริงดีกว่า เดี๋ยว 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 หาคนก่อน จะมีใครสนใจผมไหมนี่ จะเปิด skill แรกเลยนะ ตูม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุก เดี๋ยว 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 จะมีใครสนใจผมไหมนะ จะต่อนะครับ เดี๋ยวนาน มา อ๋อ หนูถ่ายอยู่ เออ มา ตายแล้ว <laughs> เสร็จแน่ โอ้ย หมัดจริงจัง ตูม เฮดช็อตไหมน่ะ เฮดช็อตสิ <laughs> เย้ เย้ โดนอีก อะไรของพี่ โอเคนะคะ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็ผมให้ดูแล้วนะ ผมก็ทำได้นะ โอเค bye bye โอ๊ย เมื่อกี้เผลอกดตัดต่อนะครับ โอเค bye bye โอ้ย